เรามาดูเซตพักตัวของวันนี้กันนะครับ วันที่ 30 วันสุดท้าย สิ้นเดือนเนี่ยคุณพี่เขาก็พักค่อนข้างลึกกันเลยนะฮะคือจะถอนเงินออกไปทำอะไรครับผม <laughs> ฮะคือเหมือนกับแบบมีการเทขายลงมา โซนนี้ยังมองว่าเป็นการพักตัวอยู่แต่ว่าเป็นการพักในจุดที่ ไม่ควรจะลงมาแตะขนาดนี้ เราเคยพูดถึง กรณีของการพักตัวน่ะมันควรจะอยู่โซนนี้ถูกไหม1575ที่เราพูดกัน1574 1575ประมาณนี้นะครับ เขาพักลงไปลึกถึง1568แต่ถามว่ามันเสียทรงไหมคำตอบก็คือยังไม่เสียทรงอยู่ดีเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นศูนย์มาอยู่ตรงนี้ครับ1544สามารถพักลึกได้ที่สุดแบบไม่เสียทรงก็คือ1544นะครับแต่ถ้าเกิดโอ้โหลูกพี่จะพักลึกขนาดนี้นะฮะการที่จะเอาคืนดึงกลับเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ เรามาลองดู ตัวดัชนีอื่นนะครับ เซ็ต50ลงเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลย ตัวเซ็ต100ลงเหมือนกันนะครับ ตัว MAI บ้าง เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันหมด ก็มองว่ายังเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิด ตัวดัชนีถูกดันด้วยหุ้นที่มีไซส์ขนาดเล็กเนี่ย มันอาจจะอันตรายกว่านะดัชนีในต้นเทรนควรขับเคลื่อนด้วยหุ้นที่มีไซส์ใหญ่ Market Cap ใหญ่อันนั้นนะถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการพักตัวเหมือนกันทุกดัชนีนี้ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ เรามาดูหาจังหวะ day กันดีไหม รู้สึกช่วงนี้หลายๆคนก็สนใจจังหวะ day จังหวะ day trade เนี่ยผมดูตาม top gainer เลยนะครับ เปิดเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นมามีอะไรที่น่าสนใจเอาจริงไม่น่าสนใจเพราะว่าการปิดเปอร์เซ็นต์นี้มันสูงสุดของตลาดนะคือ 18% อันนี้ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ มี EMC ตัวนี้ ไซส์เล็กมากอันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับขอดูตัวที่ อ๋อ SVH อันนี้ โรงพยาบาลสักตัวปะแต่ว่าเขา volume น่าจะน้อยนะฮะ นะ volume การซื้อขายแต่ละวันเนี่ยมันแค่ 4,000 กว่าหุ้นเองนะครับแล้วอยู่ดีๆวันนี้กระโดดมา 60,000 หุ้น ก็เลยทำให้ตัวนี้กระโดดไปอันนี้ก็มองข้ามนะครับมีตัวดีมาแต่ว่ามีแรงกดในช่วงท้าย ก็อันนี้ข้ามไป WPH มีแรงกดช่วงท้ายเหมือนกัน นะครับ โอ้จังหวะ day trade ผมวันนี้น่าจะยากนะ นะมองว่ายากนะครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ซะด้วยโอเควันศุกร์พักผ่อนแล้วกันเนาะไม่มีจังหวะ day trade นะครับอ่ะก่อนอื่น เข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวัน ที่1นะฮะวันศุกร์ที่1กรกฎาคมปี2565เข้าสู่ครึ่งปีหลังของจริงแล้วนะจ๊ะเรามาดูซิว่ามีหุ้นที่ติดสแกนไหม ยังมีนะยังมี ICN พักโอ้พักลึกนะครับแต่ยังถือว่าอยู่ในโซนของแนวรับอยู่ใช้ได้ครับ414 stop loss ตรงนี้ ต้องใช้เป็น377แล้วล่ะเพราะว่า น่าจะเป็นเมื่อวานนะครับที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยรอดูการพักตัวก่อนไหมเพราะว่าตัว stop loss มันลึกเกินไปใช่ไหมเพราะว่าราคาแนวรับนะมันอยู่ที่ 4.5 ถ้าเกิด 4.5 stop loss 3.7 นี้ ลึกเอาการนะ ทีนี้ตอนนี้มันจะกลายเป็นไม่ลึกแล้วขอดูใน time frame เล็ก โซน time frame 5 นาทีนะครับตัวนี้ไหลลงยังไม่ได้ทำฐานเพราะฉะนั้นรอดูก่อนก็ได้ นะรอดูก่อนนะครับหรือถ้าเกิดใครเล่นอยู่นะครับ stop loss ยังไงก็ต้องเป็น 3.7 หุ้น IIG Time Frame Day เฮ้ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลยก็คือ วิ่งขึ้นอยู่นะแล้วก็โดนกดทิ้งไส้ข้างบนนะครับมองว่าเป็นการเคลียร์บนมีแรงขายลงมากดนั่นเอง ทีนี้ในโซนนี้เนี่ยยังคงให้แนวต้านเหมือนเดิมนะครับ44ตัวนี้ติดสแกนมาหลายวันละ น่าจะเป็นลักษณะนี้แหละครับเป็นการเคลียร์บนเคลียร์บนก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อ volume ยังใช้ได้นะมี ITD อันนี้ยังพักตัวสวย ถ้าถามว่าสวยที่สุดที่ดูมาตั้งแต่ต้นรายการเลยนะผมว่า ITD แต่จะเจอใครสวยกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับITD อยู่ในโซนของแนวรับอาจจะพักอยู่ในโซนในลักษณะอย่างเงี้ย 3-5 วัน ก่อนที่จะเลือกทางนะครับ มี iTel โอ้ย iTel อย่างนี้สวยฮะ เนี่ยยังแท่งนี้สวยเลยนะครับแนวรับ 4.5 ใช้ได้นะครับแนวต้าน 4.7 มองไปจนถึง 5 บาทนั่นแหละ นี่ แนวต้าน 4.99 ก็ประมาณ 5 บาทนะครับ หุ้นพระรามนายยังคงเล่นต่อนะครับตัวนี้ เล่นกันมายาวนานมากแล้วก็เป็นขาขึ้นที่ยาวนานจริงๆตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบันยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เลยนะครับแล้วก็ น่าจะเอากันอีกแล้วนะครับนี่ดูนะชุดนี้กลับตัวพุ่งขึ้นอีกแล้วถ้าเกิดจะพักตัวก็คงจะพักตัวโซน 15.60 บาท ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้ยังมองเป็นขาขึ้น ถ้าถามว่าเทรนด์สวยที่สุดที่ดูมาของวันนี้ก็คือพระรามนายนะครับ ซีออยนี้อันเนี้ยมันชอบเป็นแท่งอย่างนี้นะครับถ้าเกิดหน้าตาเป็นแท่งแบบนี้นะ ดูเลยรอดูเลยนะของวันนี้ ถ้าเกิดยังพักตัวไม่ต่ำกว่า 4.4 มีจังหวะเล่นแต่ถ้าเกิดลงมาเปิดต่ำกว่า 4.4 เลย ก็ bye bye นะครับไปหาตัวอื่นได้เลยครับ ซิลิก นี่ซิลิกให้ stop loss ไว้ที่ไหนครับ 4.24 ใช่ไหมstop loss อยู่ตรงนี้นะครับหลุดแล้วนะครับถึงจะไปปิดเหนือก็ตามคนที่เล่น day trade มาแบบเร็วๆอาจจะต้องถอยไปก่อน ส่วนใครที่ run time frame ยังไงก็ต้องออกนะครับนะตัวนี้ถือว่าหลุดเสียทรงนะครับ แต่ถ้ายังอมอยู่ <laughs> ถ้ายังอมอยู่ก็เอาให้ปิดลบ ต่ำกว่า 4.24 แล้วกันแต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะลงแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละนะ ต่อด้วยสปานี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับมันอยู่ในโซนของแนวต้านด้วยแหละแนวต้านของเขาอยู่ที่ประมาณ9บาท ทรงตรงนี้เป็นการพักตัวครับอาจจะพักลึกถึง 8.4 ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นไป test ที่ 9.2 อีกรอบหนึ่ง อีกชุดหนึ่งที่ติดสแกนมี BTW ก็ไม่เท่าไหร่คือหน้าตาของวันนี้ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการทิ้งไส้ขึ้นไปข้างบนหมดเลย หน้าตาแบบนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่า <coughs> หลายๆตัวถ้าเกิดทิ้งออกมาเงี้ยหางยาวๆมากๆเนี่ย มันจะออกแบบ shooting คือมีโอกาสที่จะเป็นการยิงดาวเนาะแล้วก็ กลายเป็นขาลงหุ้นดีพูดไปแล้วเนาะตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแต่ตรงนี้ก็มันยังยืนไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าอย่างนี้นะมันมีแรงที่จะไปต่อแหละเพราะว่าในชุดนี้มันมี volume เข้ามาอีกแล้วใน volume ชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดมันดันลงจริงๆอ่ะมันควรจะเอาแบบ 5.6 นึกออกไหมแต่มันดันลงมาครึ่งแท่ง ถ้าดูใน time frame 5 นาทีนี่มันทำฐานดีอยู่นะเห็นไหม มันไม่ได้เกิด new low นะใน time frame 5 นาที ค่อนข้างสวยตัวนี้ เอาไปทำการบ้านในกรณีของการ run trend ได้นะครับพื้นฐานดี พื้นฐานของดีเดนทัลนะเผื่อใครไม่รู้นะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับทันตกรรม มันกลับมาเพราะว่ามีเรื่องของการเปิดเมืองเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของดีเดนทัลนะเป็นลูกค้าต่างประเทศอยู่แล้วนะครับค่าทำฟันนี่ค่อนข้างสูงหรือไม่ก็เป็นลูกค้า high-end ในประเทศ ทีนี้ตอนนี้ โควิดจะบอกว่ามันเริ่มซาก็ไม่ถูกโควิดเนี่ยเริ่มชินแล้วกันคนเริ่มชินเริ่มที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ตัวพวกทันตกรรมก็จะกลับมานะครับก็สังเกตได้เลยนะครับคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านก็ลูกค้าก็เริ่มเต็มนะคิวก็เริ่มเต็มกันไปหมดแล้วนะครับ ก็มองว่าตัวพื้นฐานนี้ยังคงไปได้อยู่นะครับ run trend ใน time frame 5นาทีหรือไม่ก็15นาทีก็ได้เนาะอ่ะจบลงไปแล้วนะครับใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครถามคำถามทิ้งไว้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับตรงนี้ในเดือนสิงหาคมนะครับอาจารย์ภูมิเตรียมเปิดคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 5 คิดว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะฮะก็คงเจอกันอีกทีก็เป็นปีหน้าเลยจะเป็นรุ่นที่เอาไว้หาหุ้นเด้งในจังหวะที่ crisis ไม่รู้ว่าใน 6 เดือนของครึ่งปีหลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิด crisis เนี่ย ผมว่ามันเป็นโอกาสของอะไรหลาย ๆ อย่างนะ เราจะได้มีเวลาในการศึกษาหาหุ้นพื้นฐานคุณภาพดีนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย หรือใครที่อยากจะสมัครสมาชิกช่อง Money Hero นะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มปิด Facebook ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Line @MoneyHero เช่นกันเนาะก็บอกเลยว่าสมัครช่วงนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะฮะ ระยะเวลานาน 6 เดือนกันเลยทีเดียว ถ้าสมัครทีหลัง ตัวระยะเวลามันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่ะ มาตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับ คุณ Uncommon Mom นะบอกว่า thank you teacher see you again sit down please โอเคนะครับ เหล้าขาวน้ำแดงว่าเมามากแล้ว แต่เจอตลาดตั้งแต่กุมภาถึงมิยอรอบนี้เมายิ่งกว่าจริงครับ ผมเห็นด้วยเลยครับ แต่ดีที่มี Money Hero เป็นเพื่อนเหมือนมะนาวโซดาแซ่บๆซ่าๆคลายเมาคลายมึนไปได้ ก็ถูๆไถๆกันไปก่อนเนาะช่วงนี้เนาะ เออนะ แต่คือเราจะไม่หายไปไหนนะครับ คือเราสัญญาเลยครับ เราจะไม่หายไปไหน เราจะอยู่ คู่กับนักลงทุนไม่ว่ามันจะเป็นช่วงของตลาดดีหรือตลาดแย่ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ในช่วงที่ตลาดมันแย่ๆเนี่ยคนจะไม่ทำคอนเทนต์กันหรอกครับ เพราะว่าทำอะไรมันก็ fail เนาะทำอะไรก็แบบเออซึมซึม เงียบๆไปหายไป แล้วก็ดูจากยอดวิวก็ได้ครับ ยอดวิวก็จะหายครับ ปกติ คลิปละหมื่นอย่างเงี้ย ตอนนี้ดูนะ คลิปหนึ่งเหลือแค่5,000แค่นั้นเองครับ <laughs> เหลือแค่ประมาณ5,000แค่นั้นนะครับ เออเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสนใจตลาดในช่วงตลาดที่เป็นขาลงแต่เขาจะมาเฟี้ยวฟ้าวในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น แต่สำหรับผมมองว่าตลาดที่เป็นขาลงนี่แหละ เป็นการวัดตัวจริงว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาต้องจิบกาแฟชมรายการติวเข้มก่อนเทรดขอบคุณมากๆนะครับ สอบถามหน่อยค่ะ อาจารย์บอกว่า Day Trade ต้องยืนใน Time Frame 5 นาทีเพราะอะไร แล้วต้องเป็นราคาเปิดอย่างเดียวใช่ไหม อ้าว เดี๋ยว อ่ะเอาใหม่นะฮะ คุณเมา น่าจะชื่อเมาเนาะ MOAO นะฮะ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ หน้าเทรดต้องเข้าใจคำว่าหน้าเทรดก่อนนะ หน้าเทรด มันไม่ตายตัว หน้าเทรดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และหน้าเทรดของ Day Trade ในจังหวะที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้ ในช่วงเดือน 4 จนถึงเดือน 6 เนี่ย นะหน้าเทรด Day Trade เนี่ย ที่จะเฝ้าเราจะเฝ้าใน Time Frame 5 นาที แล้วรอให้มันสุด 5 นาที คำถามคือไอ้หน้าเทรดแบบนี้มันจะคงใช้ได้ในอีก 7 เดือน 9 เดือนไหมคำตอบของผมก็คือไม่รู้ มันอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้ เพราะว่าเทรนด์ในการเทรดตอนนั้น มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป เช่น ยกตัวอย่างนะ การเปิดมา ของหุ้นที่ลิ่งนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการพักตัวอย่างนี้เลยก็ได้ คือไม่ไปต่อ นึกออกไหมถ้าเกิดเปิดมาอย่างเงี้ยอ้าวแน่นอนว่า time frame 5 นาทีมันใช้ไม่ได้ หรือในช่วงนี้ปุ๊บลิงปั๊บต่อไปมันเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้มีโอกาสปื๊ดขึ้นไปลิงต่อเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าเทรดปัจจุบันมันเลยสามารถใช้ได้ครับแต่ถามว่าใช้ต่อไปได้ในอนาคตทำมาเป็นหลักทรงหลักสูตรเลย ผมคิดว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ตาย มันไม่มีอะไรตายตัวแต่เราต้องคอยสังเกตตลาดอย่างสม่ำเสมอแล้วพอมีอะไรอัปเดตเราก็เดี๋ยวเราจะเอามาเล่าแล้วก็อัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับในรายการ นะต้องเรียนอย่างนี้นะมันไม่ตายตัวแล้วมันไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ เข้ามาเทรดแบบเต็มตัวเมื่อมกราปีนี้เนื่องจากออกจากงานมาอยู่ต่างจังหวัด ช่วง2เดือนแรกหลั่นล้ามากชีวิต Full Time Trader ของฉันช่างสดใส หลังจากนั้นคือเอียงวะ มาก สิ้นปีนี้ขอทุนคืนก็พอปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เสียดายมาเจอ Money Hero ช้าไปนิดประมาณเดือนเมษายนนะครับไม่งั้นคงเจ็บน้อยกว่านี้ <laughs> อาจจะเจ็บมากกว่านี้ก็ได้ครับ <laughs> นะก็ บอกงี้แล้วกันนะครับช่วงที่มันเป็นขาขึ้นอ่ะ ใครเทรดก็ได้กำไรแหละ จริงๆนะครับถึงบอกนะว่าตัวจริงมันต้อง วัดกันในช่วงของตลาดขาลงแล้วก็ มันมีสินค้าที่เทรดในตลาดขาลงได้ด้วยนะเช่น DW อะไรพวกนี้นะครับ DW เป็นสินค้าที่แบบว่าอ้างอิงกับหุ้นแม่เนาะแล้วถ้าเกิดหุ้นแม่ลงเนี่ยบางทีเราเทรดพุทเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำกำไรได้ในขาลงไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นหรือตัวดัชนีก็ทำได้นะครับใครที่อยากจะศึกษาในเรื่องของตัว DW มากขึ้นเนี่ยเราก็มีเป็นตัว e-book ของ DW นะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ Line @moneyhero เลยนะว่าแบบเอ้ย ขอรายละเอียดเกี่ยวกับ DW หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างน้อยก็มีอจพนั่งเมาเป็นเพื่อนครับเดี๋ยวเราเมาไว้ด้วยกันนะฮะแต่ กลับกันถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากในการฝึกจิตใจ และเรียนรู้การเทรดหุ้น ต่อไปถ้าเจอวิกฤตอีกก็น่าจะรับมือได้ไม่ยากแล้วสำหรับมือใหม่ผมว่าถ้าทำตามแผนดีๆมันก็จะ level up ได้หลายขั้นเลยแหละเฮ้ยเห็นด้วยคุณแบงค์อย่างนั้นจริงๆไอเนี่ยคือสำคัญนะตัว level up เนี่ยสำคัญมาก คือไม่งั้นมันอยู่ในตลาดไม่ว่าจะกี่ปีมันก็เลเวลเดิมอะ นึกออกไหม ก็ตีได้แต่แบบพวกกิ๊กกี้กาก้าน่ะ แต่พวกที่แบบว่าเอ้ยถ้ายากขึ้นมาตัวนี้สามารถทำกำไรได้ในช่วงสวิงช่วง channel trade ช่วงเทรดขาลงอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้ เราก็จะไม่ได้รับการ level up ผมมองว่าการอยู่ในตลาดที่เป็นขาลงแล้วก็ ศึกษาดูหน้างานกันไปเนี่ยมันทำให้เรา level up จริงๆอันนี้เห็นด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะเพิ่งสนใจเข้าตลาดก็เจอตลาดยากชีวิตไม่เคยง่ายเลยตลาดง่ายมาหลายปีนะปีนี้ยากปีหน้ามันก็จะง่ายนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ในช่วงนี้นะครับนะใช่ครับมกราปีนี้พอร์ตบวกสูงที่สุดเลย นะผมก็เช่นกันนะครับตอนนี้ลบหนักมากนะ ครึ่งปีแรกประคองตัวไม่ขาดทุนรอครึ่งปีหลังทำกำไรด้วยกันครับโอเคครับคุณอาร์ตช็อกครับ TQM ปิดกระโดดจาก 48 ไป 49.5 เลยพร้อม volume ปิดล้านกว่าแบบนี้ไปต่อใช่ไหมผมมองว่ามันยัง sideway อยู่นะครับสำหรับ TQM อ่ะเปิดดูก็ได้นะครับ TQM นี่มันยัง sideway อยู่ครับคือแนวรับมันอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ47 บาทกว่าๆและแนวต้านมันก็อยู่ที่ประมาณ50 บาทตรงนี้ยังไม่ได้มองว่ามันจะไปนะครับมันมีการดึงกลับหลายรอบมากนะครับถ้าเราไม่นับรอบนี้เนาะตัวนี้ดึงกลับแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ดึงกลับ เห็นไหม ส่วนใหญ่หลังจากแท่งดึงกลับมันจะมีแท่งโชว์อย่างนี้ เนี่ยมันจะมีแท่งโชว์แบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะพักตัวหรืออะไรไงก็ว่านไปมันยังอยู่ใน sideway ครับยกเว้นกรณีเดียวคือมันทะลุ51ไปแล้วอันนั้นคือถึงจะเลือกขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดทะลุจริงนะดูนะ โซนนี้ ขึ้น พัก ทะลุ เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นพักทะลุนะครับก็น่าจะยาวนะครับน่าจะเป็น wave 3ได้ ชุดนี้เป็น wave อะไรไม่รู้แหละแต่มันลงมาพักตัวแล้วถ้าเกิดกลับตัวชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้นะครับมี volume เยอะพอสมควรมีโอกาสเป็นไปได้นะที่ตัวนี้จะเป็น 0 1 A B C แล้วก็ขึ้น3นะครับ ใครวิเคราะห์ถูกทางบ้างวันนี้ได้กำไรบ้างไหมคนที่ถูกทางก็ดีใจด้วยนะครับเมื่อวานได้ put S50 put มาเนาะ S50 ที่ประมาณ954แต่ดัชนีไม่ค่อยขยับไปไหนจนวันนี้กราฟได้เฉลยแล้วว่าเรามาถูกทางบ่ายนี้มีโอกาสเปิดแก็บลง ถ้าเขาพุทมาตรงนี้ได้กำไรแน่นอนนะครับถ้าพุททิ้งไว้เนี่ยเพราะว่าตัว S50 เนี่ยมันเปิดลงครับผม INET นี้เคี่ยวสุดๆเลยค่ะอาจารย์พืชมองว่ายังไงจะไปต่อไหมเคี่ยวจริงอ่ะเปิดให้ดูแล้วนะฮะตัว INET เนี่ยอ่ะเรามาดู3แท่ง อ่ะที่เฝ้าสังเกตมานะครับมันจะมีแท่งนี้ แท่งนี้ นะครับแล้วก็แท่งนี้ ดูนะ INET ยืนเป็นเอ็นยกหางหรือว่าการขึ้นพักทะลุยากมากไม่เคยยืนได้สักครั้งเลยนะเนี่ยไม่เคยยืนได้เลยนะครับเอาครั้งแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ขึ้นพักตัวนี้ไม่ทะลุเพราะว่ายกหางนะครับตัวนี้ขึ้นพักไม่ทะลุเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีแค่ไส้ที่ทิ้งขึ้นไปแต่ตัวปัจจุบัน ลองดูนะครับในตัวปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการขึ้น พักทะลุตัวนี้ ถึงจะเป็นการปิดแบบ shooting ก็ตามแต่มันก็คือการทะลุ มาพร้อมกับ volume เรามาลองซูมตัว volume ตรงนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราดู time frame เอาอะไรเอา 5 นาทีแล้วกันนะ ใน 5 นาทีเนี่ยชุดเนี้ยก็ยึกยักยึกยักก่อนหน้านี้เป็นการขึ้นพักถูกไหมแท่งนี้คือแท่งทะลุ เรามาซูมดูในโซนของ volume ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราจะพบว่าปังปังปัง volume ที่สูงที่สุด volume ที่สูงที่สุดมันคือ volume ของโซนตั้งแต่ 6.3 จนถึง 7 บาทนอกนั้นไม่มี volume เห็นไหมฮะ ของการพักตัวทั้งชุดเลยนะจนถึงการหลุดลงมาเลยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มี volume ตรงนี้มีความน่าสนใจยังไงอ่ะกลับมาที่ Time Frame Day นะครับ จะเห็นแล้วว่าในโซนเนี่ย volume ที่มันไปค้างจริงๆอ่ะมันคือโซนของข้างบนเพราะฉะนั้นแล้วในโซนนี้มองว่าเป็นลักษณะของการขึ้นพักทะลุยังคงได้อยู่ ในฐานศูนย์ใช้เป็น 5.4 ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเกิด volume ในลักษณะอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดแท่งมันยืนได้มันจะเป็นการกลับตัวที่สมบูรณ์นะครับเป็นการกลับตัวต้นเทรนที่สมบูรณ์เลยเพราะทั้งชุดทั้งหมดเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่ามันยังเป็นขาลงนะครับในคลื่นย่อยชุดนี้อ่ะตีว่ายืนได้อ่ะสมมติว่าตีว่ายืนได้นะครับ ขอเจอ volume แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งและแท่งยืนได้เมื่อไหร่ ชุดนั้นจะเป็นชุดการกลับตัวต้นเทรนที่แท้จริงของ INET นะครับ โอเคแต่ตอนนี้ข่าวดีผมคิดว่า มาค่อนข้างครบแล้วนะแล้วก็เป็นข่าวดีในช่วงของต้นเทรนด้วยก็ลองไปติดตามดูนะครับผม ดูโฮมวันนี้มี volume ปิดบวกเฉยอาจารย์มองว่ายังไงนะครับมาฮะ ดูโฮม เฮ้ยสวย <laughs> อย่างนี้สวย นะเนี่ยอย่างนี้ reject นะครับก็ อาจจะมีการเปิดโดดผมคิดว่า วันนี้เปิดโดด อาจจะ 17.6 ขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็ day trade ได้นะ แต่ว่าไซส์อาจจะใหญ่นิดนึงก็ ลองดูแล้วกันนะครับทำ position sizing ของตัวเองว่าเหมาะสมหรือเปล่าโอเคนะก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามพูดคุยในวันนี้สนุกมากนะสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะมันจะได้เป็นการแบบสื่อสารกันทั้งสองทางนะครับใครมีอะไรก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้ เจอกันทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าตลาดไม่ปิดนะวันไหนตลาดปิดเราก็จะไม่มีรายการนะครับแล้วก็วันเสาร์นี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตตัวอุตสาหกรรมให้ดูนะครับจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรก็ อุบไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะผมก็ยังไม่รู้กันว่าจะเอาอุตสาหกรรมอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อย่าลืมแอดกันเป็นเพื่อนไว้ที่ Line @moneyhero สำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย